โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับฆาตกรที่ห่างหายไปนานนะ The Wraith นั่นเองเล่นบ่อยจนจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น Kangkeng Yin แล้วมั้งเนี่ยก็ในคลิปนี้เราอยู่กับเซตที่แก้ทางเซอร์สายปั่นไฟไวของยุคนี้นะโดย perk แรกกับ perk ที่2เนี่ยก็เป็น perk ธรรมดาสามัญประจำบ้านเนาะมีกั้นเครื่องกับป๊อปกระทืบเครื่องแรงเนาะส่วนที่พิเศษไข่ดาวจะอยู่2 perk สุดท้ายนะนั่นคือสั่นกลัวของ Ghostface แล้วก็ระเบิดปะทุของ Nemesis โดย perk สั่นกลัวเมื่อเราทำการเริ่มแบบรอดชีวิตที่เพิ่งตีล้มไปจะทำการกั้นเครื่องที่ไม่ได้ถูกปั่นเป็นเวลา16วิแล้วก็ perk มี cooldown 60วินาทีเนาะก็นั่นแหละจุดอ่อนของ perk นี้คือจะไม่กั้นเครื่องที่ทำการปั่นอยู่ผมเลยเอา perk ระเบิดปะทุของ Nemesis มาอุดช่องโหว่อีกทีหนึ่งคือ perk เนี่ยความสามารถเมื่อเราทำการกระทืบเครื่องปั่นไฟ เครื่องนั้นจะกลายเป็นออร่าสีเหลืองนะแล้วก็เราจะกระทืบกี่เครื่องก็ได้ถ้าว่างนะแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราฟาดรอดชีวิตให้ล้มได้เครื่องที่เป็นออร่าสีเหลืองทุกเครื่องจะทำการระเบิดนะแล้วก็ลดความคืบหน้าลง 6% นะแล้วถ้ามีเซอร์กำลังปั่นไฟเครื่องที่เป็นออร่าสีเหลืองอยู่แล้วมันระเบิดตอนเราฟาดเซอร์ล้มพอดีคนที่ปั่นอยู่จะกรีดร้องให้เรารู้ตำแหน่งนะแล้วก็จะติดสถานะทุรพลภาพหรือห้ามปั่นไปเวลา16วิซึ่งมันก็นานพอที่จะทำให้เราอุ้มเซอร์แล้วก็ให้เครื่องโดนกั้นจาก perk สั่นกลัวของเราอะแต่ถ้าเครื่องไหนยังมีคนปั่นได้อยู่อะเราก็รีบดิ่งเอาป๊อปไปกระทืบเครื่องนั้นอีกทีนึงอะ เป็นไง combo เจ๋งปะโอเคคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะแล้วก็ในส่วน add-on แดงจะเป็นทัศนะทั่วทิศสีแดงนะเอามาอ่านออร่าของเครื่องปั่นไฟอะเครื่องปั่นไฟจะค่อยๆสีแดงขึ้นเรื่อยๆให้เราดูตำแหน่งอะเอามาไล่ที่คนปั่นนั่นแหละคิดว่าน่าจะปั่นดีแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นลมพายุสีม่วงที่เอามาวิ่งไวขึ้นตอนล่องหนเนาะมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเกมดีกว่าเนาะ เดี๋ยวกูดู โอ้โห ออกด่าน เขาอัลมอนด์ เดี๋ยวนะหายไปไหนเนี่ย ผมไม่เห็นใครเลย โอเคมีคนกำลังปั่นคันนี้ ดูสีแดงนั่นสิดูเขาปั่นสิ เขาปั่นแบบ อาหารกามรามกร จะเอาให้ได้อย่างนี้ปั่นสองวะเนี่ยทำไมเขาปั่นไปอย่างเลย เดี๋ยวรอกระทืบเครื่องไว้ก่อนไม่ยอมหรอก มา ให้เครื่องเป็นสีเหลืองไว้ก่อนอะ เครื่องมันใหญ่กำลังโดน ผมว่าเล่นในออนเซตเนี่ยมันจะให้เราแบบจิตหลอนหน่อยอะ <laughs> คือมันจะให้เราอยากไปคุมเครื่องเดี๋ยวนะเดินติดอะไรเนี่ยติดแง่งแล้วก็ไม่รู้อะ เฮ้ ทิ้งอะผมว่าลีออนน่าจะกลับไปคนเดิมแหละ ใช่ปะคืนนี้ก็โดน จีไม่ ปฏิ ตอนนี้ผมไล่ตีแบบไม่เลือกหน้าเลยอะ กระทืบเครื่องก่อน มา ไม้นี่ก็จะวนเหรอเพื่อนไม้แค่เนี้ย ไม้นี่เขาจะวนเหรอ เฮ้เครื่องระเบิดมาละ ได้เวลาทำงานของ perk นั้นแล้วก็อุ้มกันเครื่องมีบ้านใหญ่อะ บ้านใหญ่กำลังปั่นอยู่ มา แล้วเราก็ ใช้ perk ป๊อปไปกระทืบต่อนี่ combo จัดๆฮะ อันนี้น้องเฟิงใช่ไหมเนี่ยที่วิ่งออกมาเนี่ยเดี๋ยวหายไปเลย นี่ไงน้องเฟิงหมิน มาให้หวัดดีเพื่อน ดูหน้าต่างเฮ้ยไม่ว่ะ โอเคเขาเห็นผมละ ดีโอ้โหเขาวิ่งแนบกับ กำแพงโคตรสวยเลย เครื่องนั้นแดงอะ ไม่ใช่ไม่ใช่แดงเราแค่ออกมา ไอ้คนที่วิ่งซิกโซนอย่างสวย อี คนที่อย่างเซียน มาเพื่อน ต้องมึงกดตายยากนะลมไหม พังกัน วนอย่างนี้นานนะ ค่อนข้างวน เซียนเลยเนี่ยคนเนี้ย ข้างบน ทันปะ ทันเหรอเพื่อน เราไม่ได้แวะกระทืบเครื่องเลย ไล่คนนี้แบบมันๆเดี๋ยว กันเครื่อง โอเคมีเครื่องนั้นอะเครื่องเดียวที่ มีคนปั่นอยู่ รีบไป เอาป๊อปกระทืบดีกว่า ไง perk นี่แบบ ปั่นจริงๆโอ้โหเครื่องแดงแจ๋เลยใกล้ติดละ มีหอมเพื่อนกระทืบกัน เฮ้ ไหนเนี่ยด่านนี้มันขาวอ่ะผมไม่ชอบเลย มีคนปั่นอะ เจ๋พอดีเจพาร์คโอ้โหคนที่ใส่เนียน เขาจะเข้าตู้เนี่ยเมื่อกี้น่าจะรอก่อนคือไม่รู้อะกระทืบต่ออะให้เครื่องสีเหลืองก่อน จริงๆว่าผมไล่เจคดีกว่าดูทรงเจคเขาจะเป็นสายเนียนอะเขาไม่น่าพร้อมจูเท่าไหร่ โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันเป็นแง่งเนี่ยเราชอบติดอะโคตรเซ็ง ตรงนี้ไม่มีไม้บล็อกให้เพื่อนเอ้ยพระเอก โหอย่างนี้ถือว่าสวยนะมีคน มาบล็อกอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่มีคนปั่นอะเพราะว่าลีออนกำลังฮิวเฟิงหมินอยู่อะ ข้างหน้ามีไม้อยู่ รอบแค่นี้จะวนอะเพื่อน รอบไม้เลย ใครเขาวนกันรอบไม้อย่างเงี้ย มาโอ้โห ปั่นเสร็จจนได้ ไอ้เจ๊ อย่างนั้นก็ผมว่าถ่วงเครื่องได้ดีระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็ไล่แบบหลายๆคนแล้วก็นานมากแล้วอะเครื่องเพิ่ง4เครื่องอยู่เลย เอ๊ะเครื่องโดนกันหมด ยกเว้นเครื่องนู้น มันแดงนิดหน่อยอะเอ๊ะนี่ไง ป๊อปกระทืบกัน หรือว่ามันแดงอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้อะ แต่ว่าไอ้มันแดงนี่ก็โอเคนะคือมันเห็นว่าลากเครื่องอะไอ้ปะเครื่องนั้นแดงอยู่แล้วแสดงมีคน ปั่นอยู่แล้วแดงเรื่อยๆด้วย น่าจะลีออนแหละ เหมือนเขาจะปั่นได้นานมากแล้วนี่ไง สวัสดีออก สวัสดีลีออน เลยต่อเลยจริงๆควรกระทืบก่อนเนี่ย เฉียนเพื่อน เดี๋ยวยังไงมีเครื่องระเบิดอะ ให้เป็นเงาของกันน่าจะเป็นใครแหละข้อเด็ดปะ อย่าง <laughs> งี้เขาปั่นไม่ได้นะ กระทืบคนนี้ดีกว่า เรียบร้อยคนนี้จะปล่อยตายแล้วปะดึงละไปเพราะไม่อยากเล่นแล้วอย่างเงี้ย <laughs> โยนเกมเฉยตายอะไรวะน่ะ น่าจะเล่นกันหน่อยเดี๋ยวนะ โอ้โหเจ๊กกำลังเนียนฮิวอยู่ ลีออนน่าจะปล่อยตายละ ไม่ทันนะเพื่อนหลบ งานว่าจะพอนะ ไปกันนะจริงๆแขวนอะไรก็ได้นะคือเขาฮิวไปแล้วไม่มีข้างหลังหรอก เราจะไปคุมเครื่องนี้ อันนี้ใครเนี่ยเฟิงหมิน เห็นปะลีออนปล่อยตายละ ไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> สุดจัด เฮ้ยเดี๋ยวเรา แขวนเจ๊กดีกว่า มามัน เครื่องนี่แบบขาวหมดเลย ไม่มีใครได้แบบ ปั่นไหนเลยอะ <laughs> ผมว่าโอเคนะเซตเนี้ยแล้วก็มันโชคดีตรงที่ผมเจอด่านนี้ด้วยแหละด่านนี้มันค่อนข้างเล่นง่ายอ่ะจุดวนไม้จุดเล่นอะไรก็ห่วยรอบไม้ก็ห่วยเนี่ยปะรอบนี้ห่วยนี่ก็ห่วย <laughs> ใครจะวนก็วนเถอะอย่าหาเล่นอ่ะปั่นที่เดิมปะเนี่ยนี่ไงปฏิเฟิงหมิน ผมว่าคอเด็ดน่าจะใส่เนี่ยละเอ้ยนี่ไงคอเด็ดมาช่วย เอาเฟิงดีกว่า อะไรยังไงก็เยอะ แต่ยากไหม แต่ยาก หมี คืนนี้เบิร์ดรอบหนึ่งแขวนต้นเนยแหละ เพื่อเป็นการแบบ เชื้อเชิญให้เขามาปั่นครั้งนี้ต่อ เอ๊ะคนนี้เฟส2อะ นี่ไงเครื่องบ้านเล็กแดงแจ๋เลยแต่ เครื่องคอเด็ดปะ สวัสดี นี่ไงของคอเด็ด หน้าต่างทันปะ Nope. เฮ้ยไม่ทัน น่าจะดักกันเนี่ย มามันหน้าต่างนั้นจะโดดอีกรอบหนึ่งอะไม่ทันนะเราวิ่งมาลายนี้ละ ให้เจ๊พาไปช่วยฟูมินดีกว่าให้เขาได้เล่นหน่อย ขัดเครื่องก่อนให้ไปสีเหลืองก่อนนะ เรียบร้อย คือ ลีออนเขาโยนเกมแล้วอะเราก็ง่ายแล้วเครื่อง4เครื่องอะกับคน3คนอะบอกเลยว่าเล่นโคตรยากหายเขาได้ไม้อยู่โหไม่ทันนะ ร้อย ยังไงเครื่องนั้นแบบแดงแจ๋โอเคผมปล่อยให้คอเด็ดเขา ขึ้นไปเล่นข้างบนก่อนเอาดีป่ะคือผมเป็นโรคหวาดระแวงอะไม่ให้ปั่นอะ จริงๆไม่ใช่หรอกจะ ใช้ perk นั่นแหละมาเราจะตีน้องเฟิงกันแล้วน้องเฟิงหายไปไหนเนี่ยชิบหายละปกติเอาเจ๊กก็ได้วะเจอเจ๊ก อีเฟิงวิ่งสวน เจ๊พัก เคลียร์หลังไว้ก่อน หายไป ตอนนี้มีเครื่องเหลือง2เครื่องเอ้ยกระตุกอะไรเนี่ย เฮ้ยว่ะคนที่วิ่งสวน ยังเท่ ดักตรงนี้นะ ดักตรงนี้ได้ไม่ทัน ฉีกไปละ นี่ไง โอ้โหตอนนี้ไม้เยอะอยู่นะแต่รอบบนห่วยอะเราน่าจะเล่นได้อยู่ หอย ตอนแรกที่ว่าระบบจะตัดสินผมตีลูกไม้อีกโคตรลุ้นเลย มาเพื่อนไหนเนี่ยนี่ อุ้มละการเครื่อง เดี๋ยวนะเป็นเนียนปั่นอยู่โอ้โหเครื่องไกลนั่นเลย เครื่องนั้นเราไม่ได้กระทืบด้วย เอ๊ะเจ๊กตายละเพิ่งเริ่มปั่นอะเครื่องยังเป็นสีออกชมพูชมพูอยู่เลย แต่ถ้าเครื่องแดงแจ๋อะไรแบบชิบหายอะ ปดี ประตูวะเจ๊หวัดดีบังหมิน <laughs> เฟิงหมินเนี่ยก็ตายนะโอเคไปกันละ เราอยากเก็บสี <laughs> มา จริงๆแขวนอะไรก็ได้แล้วก็ลุ้นหลุมเอาแต่ไม่เสี่ยงดีกว่า พักดียิ่งแบบดูกุดๆอยู่ให้ตาย เราจะยืนตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใจจืดใจดำทิ้งเพื่อนนะเหมือนเครื่องนั้นแดงอยู่อะไม่รู้ว่าปั่นปะ เดี๋ยวนะมันแดง2เครื่องเลยเครื่องนี้กำลังแดงขึ้นเรื่อยๆอะ คิดไปเองปะเนี่ย จริงด้วย <laughs> วันนี้ก็เด็ดโอ้โหมันเนียนปั่นจริงด้วย เฮ้ เมื่อกี้ผมพุ่งมาได้ยังไงวะเนี่ย ตอนแรกเหมือนผมจะตีอยู่ที่นะแต่พอแบบกด W ตัวพุ่งเฉย พังไว้ก่อนนะ รอบบน ตียากมีหน้าต่างก็มีไม้ด้วย อันนี้ไรใช่ไหมเนี่ยไปวิ่งไวจัง มาไปไหนต่อ เช ว่าเซต perk นี่โอเคนะลองเล่นกันได้อะคือเข้าขั้นสนุกเลยแหละแล้วก็มีแอนออนแดงเป็นตัวช่วยด้วยแหละ จำไม่ได้ว่าผมตีน้องเฟิงล้มไหนอะน่าจะข้างหน้าแหละจำไม่ผิดนะไม่รู้เขาคานหนีไปไหนอะ ยังไงเราเจอหลุมก่อน กระทืบเลย ส่วนน้องเฟิงเราหาไม่เจอเราปล่อยแห้งดีวะเนี่ยขี้เกียจหานะผมเดินวนรอบแมปมา2รอบแล้วบ้างเนี่ย อย่างเซ็ง โอ้โหอันนั้นเขาปล่อยจนอีกาขึ้นหัวละคานว่าเนียนขอบแมปใช่ไหมเนี่ย เกิน นี่ไงคานเนียนขอบแมปจริงด้วยอะ มันเสียเวลาไหมเนี่ยแห้งตายไหมแห้งตายไม่ทัน <laughs> ไม่ตายดึกดานชิบหายเลยโอเค ก็ จีผม โอ้โหแล้วออก ด่านฟาร์มลงฆ่าสัตว์ ด่านนี้จุดเล่นอย่างเยอะเลยเนี่ย ไม้ด่านนี้ก็เยอะจุดวนจุดแม้อะไรก็ สู้ยาก ลองเล่นด้วยก่อน ขึ้นที่สูงหาเลยเขาน่าจะเกิดโซนนี้กันแหละแต่น่าจะฉีกเข้าบ้านใหญ่หมดละ อีกาตอนนั้นไม่บินเลยนะ ยังไงเจอเฟิงหมิน เอ๊ะ จริงๆเราไม่ควรมาเล่นโซนนี้นะเพราะว่า เครื่องโดนกั้นอยู่อะไม่ให้เพื่อนผมไม่ให้พับหรอก เดี๋ยว ผมเมาเลยเนี่ย พี่วิ่งสิกโซนเมื่อกี้อยู่เมาเฉย <laughs> ไล่คนไม่พร้อมดีกว่า เช่นคนเนี้ย ให้เขาเสียไม้เล่นก่อนนะ พกไม้เหรอ มาโดนไปก่อนนะ เดอะเลดเขาห้ามงกไม้ เมื่อกี้เครื่อง ระเบิดอะบ้านใหญ่ปะ ยังเครื่องขาวหมดอยู่เลย เรียบร้อยงกไม้ก็โดนไปก่อนเพื่อน คงไม่มีใครรอ พับไม้หรอกมั้งมีอยู่ไม่ทัน <laughs> คือเมื่อกี้ที่แบบขนลุกซู่เลยกลัวมีคนกำลังปั่นบ้านใหญ่นะเครื่องไม่ได้กั้นนะ เอ๊ะไปคุมเครื่องดีกว่า โอ้โหเครื่องเริ่มออกสีแดงละ ขอตีก่อนได้ไหมทีนึง เฮ้ยเขาจะไปโดดกลับ คนที่แบบอย่างเซียน มาพังก่อนนะ ให้เครื่องเป็นสีเหลืองก่อนเนาะแล้วก็พังจุกเด็กก่อน บ้านใหญ่นี่แบบไม่ได้อะไม่ได้พังอันนี้คือโดนจุกเด็กแน่นอนอะ เฮ้ตอนนี้ไม่มีใครปั่นไฟแล้ว ยังไงมีแล้วมีคนกำลังสะกิดเครื่องนี้ หมาเพื่อนใครสะกิดเรารู้หมดนะ คนนี้72คมด้วยเนี่ยรอบแรกผมตีเขาไปได้ หลบอย่างเซียนเลย ฉีกปะ โดนได้ยังไงเนี่ยเฮ้มันใหญ่ระเบิด เราได้กระทืบแค่ครั้งเดียวเอง ไม่ได้แบกกระทืบดีอะ คู่ดาวกั้นเครื่องยัง ไม่ไปไหนเลย เอ๊ะออร่าเครื่องขาวแบบ ขาวสะอาดทุกเครื่องเลยไม่มีใครแตะเครื่องไฟแล้วคิดว่าตอนนี้เขาไม่น่าเดินเกมมันอะนี่ไงเพิ่งมีคนแตะเครื่องเนี้ย เขาเดินเกมกันช้าด้วยเนี่ย ปกติคนนี้ใครเนี่ยเจ๊กโอ้โหไม่เจอหน้าเจอตาเลย72อะ72เหรอ เหมือนเขาจะแจ้งข่าวเพื่อนว่าผม72ได้อย่างเงี้ย พยายาม72ใส่รัวๆเลย วิ่งไปเลยเพื่อน ต้องล้มไม้นะ ล้ม <laughs> บาเล็กเสียไม้กำไรจัดๆ ไม่ได้ฉีกอะหลอก สวัสดี ร้อย โดด พลาดแล้ว ตายยากไหมตรงนี้โล่งด้วยตายยาก เพื่ออะไรเนี่ย ได้อยู่วะมันโอ้โหผมเมาข้าวโพดอะ พลาดไปถึงไม่เป็นไรก็ได้อยู่ กันเครื่องโอ้โหปั่นอย่างไว พี่ไล่วันนี้แป๊บเดียวเองก็เนี่ยเฮ้ยเครื่องอื่นขาวหมดฮะ วิ่งเข้าบ้านใหญ่ดักก่อน มา สวัสดีคอเด็ดอยู่นี่เจ๋โอ้โหนี่ครบเลยเอาเฟิงกันแหละ เอาเฟิงได้เลยว่ะ มั่นใจไปกันส่วนตัว เอ๊ะไปไหนต่อ ได้ไม้อยู่โห ไม้เยอะด้วยนะ ดักสวัสดีโอ้โหอะไรวันนี้ต่อดีกว่า บังเอิญพบเจอกันเฉย ก็อย่างที่บอกอะเอาคนที่ไม่พร้อมดีกว่าคนที่แบบพ้นไม้อยู่ก็ไม่ต้องไปฝืนอะไรก็ได้ สวัสดีเพื่อนง้างไก่นะสวัสดีก็ยังไม่ได้กระทืบเครื่องอยู่ดี ติดเล่นใช่ไหมตอนนี้ ผมว่ามันจะกลายเป็น รีวิว add-on แดงกันละ <laughs> ถ้าผมเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นรีวิว add-on แดงจะด่าไหมเนี่ยคงไม่หรอกมั้งเอ๊ะเครื่องโอ้โหคันนั้นแดงปั้นอย่างไวอ่ะ เอ๊ะเจ๊ก ไม่ต้องสนอ่ะเอาเม็กนี่ดีกว่าไม่เจอกันเลย บังอะบล็อกทางบล็อกทางเรียบร้อย ได้ต่อก็ได้นะแต่ปล่อยก่อนนะ เรายังอยากใช้ perk อยู่นี่ไงเฟิร์มินโอ้โหเขาปั่นแยก กระทืบนี่อีกอันหนึ่ง ให้ perk เป็นสีเหลืองให้หมด เฟิงเขา วน โอ้โหมาสะกิดเครื่องด้วยน่ะ เขาไม่ยอมไม่ยอม เฮ้ยไม่โดนโดนที่เท่เลยแหละ หามัน สวัสดี ไม่มีแต่ยากล้มนะ เรียบร้อยไม่เทพเสียไหม ค่อนข้างกำไรเลย โอ้โหไม้เยอะจัดๆตอนเนี้ย โดนกองฟางเฉย เริ่มงานยาวแล้วไปกันนะ คณะกำลังมีคนไปสะกิดผมไม่ยอมนะผมจะ ไปให้จินรัด ไม่ยอมหรอกน้องเมกโตมัส ไม้ไม่เหลือนะเล่นอะไรต่ออีแต่ยากโคตรสวย ให้ไม้อยู่ โดนหอยโดนหลอกไปก่อน เครื่องระเบิด2เครื่องก็โอเคแล้วมา อุ้มกันเครื่องเดี๋ยวนะมันติดอะไรเนี่ย อุ้มไม่ได้ เพื่อนออกมา อย่าทำอย่างนั้น ออกมา เกมกากอุ้มไม่ได้ใช่โหโคตรโมโหอะ เรียบร้อย แต่ยากไหม มี คือแบบโคตรโกรธเลย เอาว่ะ ไปไหนต่อเพื่อนไม่มีไม้นะ ลมอะ ลมก็โดนไปก่อน ผม อุ้มคนนั้นไม่ได้มันนอนบักอยู่หน้าตู้อะแล้วตัวละครเราไปล็อกตู้รัวๆเลย <laughs> โมโหจะจัดเครื่องมันใหญ่มีคนปั่นอยู่ฮะ อยู่ตรงนั้นไม่ได้เพื่อนนะอย่าให้ใครมาดึงแล้วกัน คือแบบโกรธมาก สวัสดีเจ๊กกระทืบกันนะ ฉีกปะ โอเคยัดมาเลยฮะ ไม่ต้องไปกลัว มาเพื่อนมาเอาไงต่อขอตีก่อนทีหนึ่งได้ไหม ค่อยกลับไปคุมอะ โอเค ปล่อยอะกลับไปคุมเครื่องดีกว่า นี่ไงเฟิงหมิน เขาจะเอาให้ได้มา แตะเครื่องไปละ เฮ้ยวิ่งฉีกสโตน อยู่นี่อยู่แต่ยากจำได้อะ มา แตะเครื่องไปแล้ว เครื่องเหลือ2เครื่องแล้ว มาจริงๆผมควรรอนิดนึงนะจะได้อุ้มกันเครื่องหน่อยไม่เป็นไรฮะรีบเดินเกมดีกว่า ทุกวินาทีมีค่า เอ๊ะวินตายละ จริงๆผมอยากปล่อยให้เมคคนนี้นอนแห้งมากเลยเนี่ยดูเขาเล่นดิ <laughs> เขาไม่ยอมออกมา เฮ้ย72ยังสวยเพื่อน เท่จังเลย กระทืบเครื่องก่อนเนาะเปิดเราทำงานละ เดี๋ยวเสียงหาย เอ๊ะไหนต่อเครื่องนี้มีคนสะกิดอะค่อยๆเข้มขึ้นมาโอ้ทีเมคอยากเล่นมากๆไม้ไม่มีนะตรงเนี้ยเอาไงต่อเฮ้ยแต่ยาก จำได้ นอนแห้งไหม นอนแห้งไหมนี่ไง เฮ้ยช่างมันนะ <laughs> ขี้เกียจจะจัด เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปแบบบ่นเมคให้ฟังเครื่องนอนกั้นหมดเลยนี่ไงเป็นเครื่องหน้า เครื่องด้วยกันนั่นแหละปล่อยเลย เครื่องนี้ใครเนี่ย เฮ้ยเด็กพัก ฉีกอยู่นี่ อยู่ข้างหน้าต่างอะ เอาวะ ขอตีกัน เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงหายแล้วอะ เซ็งมาก พักนี้บั๊กปล่อยอย่างเลย นี่ เอ้ยเขาตู้โดดตู้เท่จัง หลอกเหรอ ไปไหนต่อข้างหน้าไม่มีไม้นะ เอ๊ะสองคนนั้นกำลังฮิวนะก็แปลว่ามีใครปั่นไฟแล้วแหละ มีกลับมาเพื่อน เฮ้ยแต่ยากเลย ใครไปชบกันไม่มีเอาไว้เพิ่ม ระยะต่างหาก เฮ้ยรอแป๊บหนึ่งฮะ นี่ไงเครื่องนั้นกำลัง มีคนปั่น ช่างมันนะเราใช้ป๊อปกระทืบด้วยกันไงก็ทันนะ สองคนกับ3เครื่อง เล่นสบายละ โอ้โหดู ได้ปั่น2แน่นอนนะดูเครื่องแดงดิ ปั่น2แน่นอนโอ้โหโคตรโหด ใช่ไหมเนี่ยหรือว่าปั่นคนเดียว เอ๊ะข้างในไม้อยู่ วิ่งกลับ หน้าต่างกับเพื่อน ค่อยๆโดด ยังไงต่อหน้าต่าง นี่ไง รู้สึกเหมือนทุกคนในตีดีเขาจะ 7.2 กันโคตรคมเลยนะ ผมสะบัดตีแทบไม่ทันเลยบางทีอะ มาต้องลงมานะ แค่เรียบร้อย เฮ้อุ้มละกันเครื่อง จริงๆกั้นไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่ามัน ไม่มีใครปั่นหรอก เขากำลังฮิวกับ เจ๊กันอยู่ เฮ้เมคคันนี้น่าจะตายละ ป่ะจะไม่ได้ เฮ้ <laughs> คือตอนกลางเกมแบบ งอนเมกมากอะ คือเขาไปยืนตรงหน้าตู้ผมว่าเขาน่าไม่รู้หรอก แต่ถ้ารู้นี่คือแบบโกรธมากอะสวัสดีเจ๊กดฮิวตัวเองไว้นะ แต่ยาก <laughs> อย่างนี้ไม่น่าเล่นละน่าจะมอบละ ผมหาเขาเด็ดไม่เจอเลยทั้งเกมอะเพราะเนียนมากอะขึ้นที่สูงหาก่อน นี่ไงสวัสดี ตรงนี้เฉยสวัสดีเขาพยายามวิ่งหาหลุมอยู่นะ ตีไปเลย ข้างหน้านี่แมทถืออะมีไม้อยู่ จะบ่นปะ เรียบร้อยไม่ทันหรอก มา จบเกมดีกว่า เกมตึงใช่ไหมคือต่างจากเกมเมื่อกี้แบบลิบลับเลยอะมาเสียงหายอะ เสียงชอบหายอะไม่รู้เป็นไร ไม่รู้เป็นที่โปรแกรมอัดผมหรือว่าเป็นที่เกมอะคือ เสียงหายโคตรบ่อย นี่ไหนปะเสียงมันหายไประยะระยะน่าจะบั๊กแหละโอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคก็ GG แล้วกันเนาะ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。